ไปกันที่เขากระโดง คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ติดตามรายการทั้งเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand และรายการเจาะลึก
ทั่วไป
ทั่วไป
ไม่เป็นกลางแต่เป็นธรรม
ไม่เป็นกลางแต่เป็นธรรมจำได้ไหมครับครั้งหนึ่ง เราเคยพูดในรายการว่าข้าราชการทั้งกระทรวงคมนาคมและกระทรวงมหาดไทยย้ำนะข้าราชการทั้งกระทรวงคมนาคมกระทรวงมหาดไทยเขาพยายามพยายามที่จะหาทางลงให้กับใครก็ไม่ทราบในเรื่องของเขากระโดง
อืม
อย่างเช่น พลิกจากกลุ่มทุนตีเนียนผสมโลงบุกรุกที่ดินรถไฟ
ค่ะ
มาเป็นชาวบ้านบุกรุกที่ดินรถไฟ
อืม
แล้วขณะเดียวกัน เมื่อเอาที่ดินรถไฟกลับขึ้นมาแล้ว ก็จะใช้ประเด็นชาวบ้าน เป็นเงื่อนไขเป็นความชอบธรรมในการที่จะย้อนกลับไปให้ใครก็แล้วแต่ที่ครอบครองที่ดินรถไฟตรงนั้นอยู่ได้เช่าให้เสียให้ถูกต้อง
กลับไปให้เช่า อืม
จ่ายค่าเช่าเสียให้ถูกต้อง ซึ่งค่าเช่าที่ดินรถไฟไม่กี่ตังค์
ค่ะ
โอเคประมาณนั้นมันจะได้จบกันไป อยู่จุดต่อสัญญาอยู่กันไปจนชั่วชีวิตชั่วลูกชั่วหลานนี่แหละก็เป็นที่รู้กันก็หาทางลงให้ปรากฏว่าใครก็ไม่ทราบไม่ยอมลงตามทางที่เขาจัดไว้ให้ลง
อืม ใครเหรอ
ยืนยันว่าตรงเขากระโดงไม่ใช่ที่รถไฟ
อืม
ก็ยุ่ง
อืม แล้วจะจบยังไง
มันทำให้มันกลายเป็นเงื่อนตายในเรื่องของกฎบัตรกฎหมายในเรื่องของคดีความและกลายเป็นเงื่อนตายทางการทางการเมือง
ในอนาคต
เมื่อวานเรื่องนี้คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรมวคมนาคมในฐานะรับผิดชอบการรถไฟก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องเขากระโดงแบ่งเป็นสองประเด็นนะประเด็นที่หนึ่งที่ดินรถไฟที่ดินเขากระโดงเป็นของใครกันแน่
ค่ะ อืม
รถไฟเป็นเจ้าของจริงหรือไม่ประเด็นที่สองถ้ามันเป็นที่ดินของรถไฟจริงๆจะจัดการกับคนที่ครอบครองที่ดินรถไฟตรงนั้นอยู่อย่างไร
อย่างไร
ไปกันทีละคลิปเอาคลิปที่หนึ่งก่อน
เชิญค่ะ ไปดูเลยค่ะ
ครับคือเรื่องนี้ผมก็อยากจะทำความชัดเจนนะครับ เรื่องที่ดินเขากระโดงนะครับ ทางด้านของศาลทุกศาลเริ่มตั้งแต่ศาลอุทธรภาคหกก็ตัดสินว่าที่ดินนั้นเป็นที่ของรถไฟ ด้านของคณะกรรมการปปช.ก็ได้มีการชี้ว่าที่ตรงนั้นเป็นของรถไฟ และที่สำคัญก็คือศาลฎีกานะครับ ได้ตัดสินแล้วว่าที่ตรงบริเวณเขากระโดงนั้นเป็นที่ของการรถไฟ
อืม
โอเค ประเด็นแรก คุณสุริยะเคลียร์กับสังคมก่อนและเคลียร์กับใครบางคนก่อน
อืม
ยืนยันว่าที่ดินเขากระโดงเป็นที่ดินของรถไฟ
ของการรถไฟหลายศาลตัดสินมาเช่นนั้น
หลายศาลตัดสินตรงกัน
รวมทั้งศาลฎีกา
รวมถึงศาลฎีกาขณะเดียวกันกรรมการปปช.เขาก็ชี้
ใช่ว่านั่นเป็นของรถไฟ
เอาล่ะ
อืม
และจะหาทางออกหาทางลงให้กับใครก็แล้วแต่ที่อยู่บนที่รถไฟตรงเขากระโดงอย่างไร
อย่างไร เชิญค่ะ
ส่วนที่หลังจากถ้ามีการเอาที่ดินนั้นกลับมาเป็นของรถไฟแล้ว เราก็สามารถเยียวยาประชาชนในพื้นที่ได้นะครับโดยอาจจะคิดในราคาที่ค่อนข้างถูกนะครับซึ่งเพราะเรื่องนี้ก็จะเป็นการแก้ปัญหาที่ถาวรนะครับแล้วมีการท่านทรงศักดิ์ก็ห่วงใยว่าที่ตรงนั้นน่ะมันมีที่ของตั้งของสถานหน่วยราชการต่างๆนะครับถึงสิบสองแห่งอย่างเช่นสารการจังหวัดในด้านของอบจ.จังหวัด ซึ่งเรื่องเหล่านี้นะครับมัน จริงๆเนี่ยเราก็สามารถ เมื่อที่เป็นเราต้องไปตรวจสอบก่อนถ้าเขตนั้นเป็นที่ของรถไฟ ทางการรถไฟก็สามารถมาตกลงให้เช่าได้อย่างเช่นกรณีที่ ที่ดินรัชดานะครับมันมีทั้งศาล อาญากับทางด้านของกรมอัยการก็มาขอเช่า
อืม
ชัดเจนไหมครับ
มีตัวอย่าง
อย่างแรกต้องรับกันก่อน เป็นที่ดินของรถไฟ
อ่าต้องยอมรับข้อนี้
รถไฟต้องขอคืน แต่คืนมาแล้วใครทำมาหากิน
อ่าคือรถไฟ อะไรตรงไหน
อยู่ตรงนั้น อย่ากังวล
เดี๋ยวมีการเยียวยาได้
เปลี่ยนจากผู้บุกรุกเป็นผู้เช่าดีไหม
อืม
จะได้จบ
มันก็เป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายด้วยแต่ละฝ่าย
คำถามก็คือมีใครบางคนไม่ยอม
ใครอ่ะ
ไม่ทราบ
อืม
เมื่อไม่ยอมมันก็คลากระสัง
ค่ะ
และบังเอิญบังเอิญคนที่ไม่ยอมเนี่ยโอ้โห
ทำไมคะ
ไม่ทำไมล่ะครับ
แล้วจะจบยังไงล่ะ ถ้าเขาไม่ยอม
ก็ไม่จบครับ
อืม แค่นี้เหรอ อีกหน่อยไหม ประเด็นอีกสักหน่อยไหม
การรถไฟข้าราชการสองกระทรวงเขาก็ชง ทางลงไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
อืม
มาถึงคุณสุริยะก็เปิดทางถอยให้เรียบร้อยแล้ว
เออ
จะลงตามทางที่เขา ทำไว้ให้หรือไม่ จะถอยตามทางที่เขากำหนดไว้ให้หรือไม่ จะยอมลงไหม จะถอยไหม
อืม พี่นายแต่กรมที่ดินเขาไม่ยอมไง เขายืนยันน่ะ อืม
ประเด็นไม่ใช่กรมที่ดินไม่ยอม
<laughs> เหรอ
ใครไม่ยอม
ไม่รู้